ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของการทำธุรกิจที่รับผิดชอบกับสังคมนะครับ ตอนนี้ภาครัฐและภาคธุรกิจของไทยกำลังร่วมมือกันเพื่อที่จะผลักดันให้ธุรกิจรูปแบบที่เรียกว่า Social Enterprise หรือกิจการเพื่อสังคมให้ได้รับการรับรองทางกฎหมายนะครับ เน้นการสร้างกำไรที่ต้องหมุนเวียนกลับคืนสู่สังคม เพื่อช่วยแก้ปัญหาชุมชน และเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการที่มีนโยบายเพื่อการพัฒนาสังคม ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ งานนี้ British Council เป็นตัวกลางเผยแพร่ความรู้เรื่องธุรกิจ Social Enterprise จากอังกฤษมาสู่ประเทศไทยนะครับ กิจการเพื่อสังคมนี่มีมานานแล้วครับ แต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่คุ้นกับคำเรียกที่เรียกว่า Social Enterprise หรือกิจการเพื่อสังคม และยังไม่มีการจัดตั้งเครือข่ายกิจการเพื่อสังคมที่ชัดเจน British Council จึงเป็นผู้เชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการและองค์กรในสหราชอาณาจักรกับประเทศที่ร่วมโครงการอีก 12 ประเทศ เพื่อพัฒนาให้เกิดธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมได้อย่างจริงจัง
Both the UK and Thailand will benefit from each other having a strong economy in these areas are really, really important. I think we all want to see a strong, sustainable environment, a place where there's gender justice, a place where people have equality of opportunity.
ในสหราชอาณาจักรมีผู้ประกอบการเพื่อสังคมราว 55,000 องค์กรนะครับ มีรายได้จากการประกอบการประมาณ 27,000 ล้านปอนด์หรือแสน เข้าไปครับ 1,350,000 ล้านบาท และสร้างรายได้ผลผลิตมวลรวมให้กับประเทศอังกฤษถึง 8,400 ล้านปอนด์หรือ 420,000 ล้านบาท รวมไปถึงเพิ่มอัตราการจ้างงานได้อีกกว่า 470,000 ตำแหน่ง บริษัท NISE ประเทศไทยเล็งเห็นความสำคัญก็ได้ที่ไปควบคู่กันได้ระหว่างภาคธุรกิจและการพัฒนาสังคมจึงรวมสมาชิกทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจของไทย เพื่อไปศึกษาการทำธุรกิจ Social Enterprise เพื่อให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังและได้รับการรับรองทางกฎหมายในประเทศไทยครับ Social Enterprise นี่เป็นธุรกิจที่แสวงหากำไรนะครับ แต่ว่าต่างจากธุรกิจธรรมดา ตรงที่กำไรทั้งหมดหรือไม่น้อยกว่า 65% จะต้องถูกหมุนเวียนกลับมาใช้ในธุรกิจที่ส่งผลกระทบที่ดีต่อสังคมต่อไป ขึ้นอยู่กับการจดทะเบียนเริ่มต้น และถ้าธุรกิจใดสามารถประสบความสำเร็จในการขยายตัว และช่วยเหลือสังคมได้ตามเป้าที่รัฐบาลตั้งไว้ ก็จะได้รับการลดหย่อนภาษีตามลำดับนะครับ คราวนี้ก็มีตัวแทนจากภาครัฐของไทยโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ และตัวแทนธุรกิจ เอกชนใหญ่ๆหลายบริษัทนะครับ จากประเทศไทยเข้าไปร่วมศึกษาในประเทศอังกฤษนะครับ การจะเป็น Social Enterprise หรือ ธุรกิจที่ทำงานเพื่อสังคมได้ก็ต้องได้รับเงินสนับสนุนหรือเงินบริจาคและได้รับการผลักดันจากรัฐบาลนะครับเพราะว่าผู้ถือหุ้นนั้นไม่สามารถแสวงหากำไรได้และต้องส่งผลในการตอบแทนคืนให้กับสังคม ตามเกณฑ์การพิจารณาของแต่ละธุรกิจ ติดตามตัวอย่างการดำเนินกิจการเพื่อสังคมในอังกฤษที่จัดว่าเป็น Social Enterprise จากรายงานคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
นายหมายเลข 92 เป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนเร่ร่อนขายหนังสือ Big Issue ไม่ประสงค์ออกนาม ที่แม้ว่าวันนี้เขาจะยังไม่สามารถเก็บเงินซื้อบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งได้ แต่จากที่เคยต้องขอทานอดมื้อกินมื้อไม่มีเงินใช้ วันนี้เขาก็ได้มีธุรกิจเล็กๆ เป็นของตัวเอง ได้ฝึกใช้กลยุทธ์ทางการตลาดพัฒนาชั้นเชิงการขายจากหนังสือเล่มนี้ ที่รับซื้อมาจากบริษัท Big Issue Invest Financing ในราคา 1.99 ปอนด์ขายราคา 2.99 ปอนด์หนังสือ Big Issue ซื้อได้เฉพาะจากคนเร่ร่อนที่เป็นสมาชิกราว 3,000 คนนี้เท่านั้น และหนังสือที่มียอดขาย 124,000 เล่มต่ออาทิตย์เหล่านี้ ไม่มีวางขายบนชั้นหนังสือทั่วไป เพื่อเน้นช่วยเหลือคนเร่ร่อน ให้สามารถหารายได้แทนการขอทาน ซึ่งคิดแล้วรวมกันได้ราว 8 ล้านปอนด์ต่อปี
I buy my clothes, I buy my food, I buy my drink. Whatever, it is my life.
ในประเทศอังกฤษมีภาคธุรกิจเพื่อสังคมอีกกว่า 55,000 องค์กรที่เน้นแก้ปัญหาสังคมในแต่ละจุดที่แตกต่างกันไป อย่างร้านจักรยานไบเวิร์กช่วยลดปริมาณขยะเศษเหล็กและปัดฝุ่นให้กลับมาขับขี่ปลอดภัยอีกครั้ง ตรงนี้นะคะเป็นจักรยานที่ไบเวิร์กได้รับบริจาคมาค่ะ จะอยู่ที่ประมาณเดือนละเกือบ200 คันเลยนะคะ ที่จะเอาไปซ่อมแซมค่ะ แบบข้างหลังนั้นเห็นไหมคะ ก่อนที่จะเอาไปวางขายหน้าร้านใหม่ในราคาถูกเพื่อให้คนที่อยากมีจักรยานสามารถซื้อได้ง่ายๆค่ะ จักรยานในอังกฤษนี้ถูกๆก็ต้องมีเฉียดหมื่นบาทแล้ว ร้านไบเวิร์กขายได้ถูกกว่าราว 70% เพราะขายเฉพาะของมือสองรับบริจาคมา ต้นทุนส่วนใหญ่ก็คือค่าจ้างที่มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่ทางร้านจ่ายให้กับคนด้อยโอกาส ทั้งไร้บ้านตกงาน และได้รับการฝึกฝนและคัดเลือกให้มีอาชีพที่นี่กิจการที่ได้ช่วยเหลือสังคมแห่งนี้ตั้งมา 6 ปีแล้ว จากรายได้ปีละ 70,000 ปอนด์ เพิ่มเป็นปีละ 830,000 ปอนด์ หรือกว่า 11 เท่าตัว
If you can use business in so many different ways, helping people, earning money. It's not rocket science, but it's enjoyable to do.
ส่วนความเป็นไปได้ที่จะเกิด Social Enterprise ในเมืองไทยนั้น ทางกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่ามีความเป็นไปได้อยู่
ในส่วนของประเทศไทยอาจจะต้องมีการเข้ามาดูสองส่วน ดูในเรื่องของการจดทะเบียนธุรกิจ แล้วก็โยงมาถึงเรื่องของสิ่งสนับสนุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษี หรือในเรื่องของการแสวงหาเงินทุนเข้าถึงเงินทุน อาจจะมีช่องทางพิเศษ หรือว่าเงื่อนไขพิเศษ
นอกจากนี้ผู้ประกอบการภาคเอกชนทั้งภาคธุรกิจและการศึกษาก็พร้อมใจกันตอบรับและมีแนวคิดในการนำไปปรับใช้จริงต่อไป
มหาวิทยาลัยน่าจะเป็นหลักนะครับในการทำให้เกิด public awareness หรือการตระหนักรู้ว่าวันนี้ทิศทางของการมาที่ทำธุรกิจเพื่อเงินอย่างเดียวโดยที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะเป็นทางที่ไม่ถูกแล้วประเทศอื่นเขาก็ปรับในเรื่องนี้ไปหมดแล้ว
Social Enterprise เปรียบเหมือนการได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เมื่อธุรกิจมีกำไรสังคมก็ต้องได้ประโยชน์มากขึ้นตามตัว ซึ่งวันนี้ Social Enterprise ในอังกฤษเติบโตถึง 58% ชนะธุรกิจแบบ SME ที่โตเพียง 28% ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาตามรายงานของ SE-UK ผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมจึงเชื่อว่านี่เป็นหนทางที่จะทำให้ธุรกิจและสังคมเข้มแข็งพร้อมกันอย่างยั่งยืนโสธิดา โชติวิจิตร ข่าว3มิติ รายงานจากกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามีผู้ร้องเรียนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระรูปหนึ่งที่กาญจนบุรีนะครับ และในตอนนี้ได้กลายเป็นคดีแล้วก็อัยการนั้นได้ สั่งฟ้องนะครับ